พรนี้เพื่อคุณ นับจากวันนี้เป็นต้นไป ขอแสงทองแห่งพระธรรมนำทางชีวิตของท่านให้เจริญรุ่งเรือง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองท่านจากภัยพาล เปิดประตูแห่งโชคลาภ ปลุกพลังใจให้เข้มแข็ง ขอให้ทุกการงานมีหลักฐานมั่นคง มีสติปัญญาและความเมตตา ทุกคำพูดนำพาแต่ความสุข ทุกก้าวเดินพบเจอแต่ความสำเร็จ โรคภัยจงหลีกลี้ ศัตรูจงถอยห่าง ขอให้ท่านอายุยืน สุขภาพดี และพบแต่สิ่งดีๆ ทุกวัน นับจากวันนี้เป็นต้นไป
ใครเห็นคลิปนี้ ขอให้ได้โชคใหญ่ ได้ลาภโต เงินทองไม่ขาดมือ ค้าขายก็เฮง งานการก็ปัง สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน มีแต่คนรัก มีแต่สิ่งดีเข้าหา ทำอะไรก็ง่าย สำเร็จเร็วเกินคาด บ้านใหญ่ รถใหม่ หลั่งไหลเข้ามา ชีวิตเจริญขึ้นทุกวัน และขอให้ยิ่งกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็ยิ่งดี ยิ่งเฮง ยิ่งปัง ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่ให้ดีตลอดไป